Sorry ass DJ.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านรวมถึง FC ช่อง Roung264 Channel แล้วก็ผู้ที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมในคลิปนี้ด้วยนะคะ วันนี้เรามีประสบการณ์สยองขวัญ ซึ่งเป็นเรื่องสยองกลางป่าจังหวัดหนองคายนะคะ เล่าโดยคุณเอก ซึ่งเป็นนามสมมุติเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ป่าแห่งหนึ่งในจังหวัดหนองคาย เมื่อประมาณ 25 ปีที่ผ่านมา ตอนนั้นคุณเอกอาศัยอยู่ในจังหวัดหนองคาย ครอบครัวของคุณเอกค่อนข้างยากจน เมื่อจบประถม 6 คุณพ่อจึงพาคุณเอกไปฝากวัด บวชเรียนเป็นเณรรับใช้หลวงลุงที่เป็นเจ้าอาวาส หลวงลุงท่านก็สอนสรรพวิชาต่างๆให้คุณเอก และจะมีการออกธุดงค์กรรมฐานประจำปี เพื่อปลีกวิเวกจากทางโลก ตอนนั้นคุณเอกเพิ่งจะอายุแค่ 16 ปี ก็ได้ออกเดินธุดงค์ไปกับหลวงลุง และพระอีก3รูป หลวงลุงท่านจะเดินขึ้นไปทางเหนือ พระอีก3รูปรวมทั้งคุณเอกก็จะเดินตามหลวงลุงไปเรื่อยๆ ผ่านป่าทึบป่าโปร่งมากมาย จนเข้าสู่ป่าแห่งหนึ่ง เลยแถบอีสานเหนือขึ้นไปไม่ไกล ลักษณะเป็นป่าดิบต้นไม้ในป่าแห่งนี้ ส่วนมากจะมีลำต้นสูงใหญ่ หลายคนโอบ ขึ้นเบียดเสียดบดบังแสงจากพระอาทิตย์จนดูมืดครึ้ม เวลาประมาณ4 โมงเย็น หลวงลุงท่านบอกให้หยุดแล้วปักกลดกันในบริเวณนี้ คุณเอกออกไปหาฟืนมาก่อกองไฟ ชงน้ำชาถวายพระทั้ง3รูป และก็ไปส่งน้ำทำวัดเย็น เมื่อทำวัดเย็นเสร็จก็มีคนหาของป่า เดินตัดผ่านป่าเข้ามากราบหลวงลุง3ครั้งแล้วบอกว่า นิมนต์ให้ไปอยู่ในหมู่บ้านเถอะ อีก12 กิโล อย่าอยู่ตรงนี้เลย เพราะช่วงนี้หลังจาก6 โมงแล้ว ยุงก็ไม่กล้าผ่าน หลวงลุงท่านก็บอกว่า ไม่เป็นไร เรามาพร้อมพุทธคุณและพระรัตนตรัย เรามาเพื่อปลีกวิเวก เป็นตายยังไงก็จะขออยู่ตรงนี้ ชาวบ้านคนนั้นก้มลงกราบแล้วเดินหายไปเข้าในป่า จนเวลาประมาณ1 ทุ่ม เมื่อหมดแสงจากพระอาทิตย์ ความมืดเริ่มกลืนกินป่าแห่งนี้ทำให้รอบๆตัวดูพร่ามัว เหมือนมีหมอกบางๆลอยอ้อยอิงอยู่ทั่วบริเวณ อากาศเริ่มเย็นลงจนทำให้ตุ่มหนาวบนแขนของคุณเอกผุดขึ้นเป็นเม็ดๆ ป่าทั้งป่าเงียบสงัดจนน่าวังเวง คุณเอกจึงเริ่มก่อกองไฟทันที เพื่อให้แสงไฟช่วยขับไล่ความมืดที่ปกคลุมอยู่รอบๆตัว และเพื่อกันอันตรายจากสัตว์ป่า หลวงปู่ท่านก็ให้พระทั้ง3รูปและคุณเอกนั่งเข้ากรรมฐาน คุณเอกปักกลดนั่งกรรมฐานอยู่ด้านหลังของหลวงพ่อ จนเวลาผ่านไปประมาณ3 ชั่วโมงเหน็บชาเริ่มกัดกินแขนขาของคุณเอกจนต้องขยับตัวเล็กน้อยเพื่อไล่เหน็บชาสักพักใหญ่ๆในขณะที่คุณเอกกำลังนั่งหลับตาอยู่รู้สึกว่ามีลมกระโชกแรงไปทั้งป่าเหมือนพายุเข้าทำให้กลดโยกไปมาจนเหมือนจะขาดไปทุกทีทุกที เสียงต้นไม้ด้านหลังที่อยู่ห่างออกไปไม่กี่เมตรลั่นอีดอาร์ตปานจะล้มคลืนลงมาใส่ฝุ่นดินใบไม้ปลิวว่อนอยู่รอบๆตัวเหมือนพยายามจะมุดเข้ามาในกลดให้ได้คุณเอกมองไปรอบๆตัวอย่างตื่นตระหนกแต่ก็ต้องรู้สึกตกใจระคนแปลกใจเพราะต้นไม้ที่อยู่ห่างออกไปรอบๆตัวกลับนิ่งสนิทไม่ไหวติงไม่มีแม้แต่เศษใบไม้ที่ปลิวกระจายตามลมเหมือนกับว่าพายุได้โหมกระหน่ำอยู่แค่บริเวณที่ปักกลดกันอยู่ในระหว่างที่คุณเอกกำลังตื่นกลัวต่อเหตุการณ์ที่พบหลวงพ่อท่านก็เอ่ยขึ้นว่าผู้ที่ไม่ได้รับเชิญกำลังจะมาตั้งสติไว้ถึงแม้ว่าหลวงพ่อท่านจะบอกให้ตั้งสติแต่เนื่องจากเหตุการณ์รอบๆตัวมันทำให้คุณเอกผวาจนสติแตกไปก่อนหน้านี้แล้วเหงื่อไหลย้อยลงมาที่ปลายคางหยดใส่อุ้งมือของคุณเอกที่กำลังประสานกันอยู่บนหน้าตักทั้งๆที่บรรยากาศในป่าเย็นยะเยือกแต่เหงื่อการกลับผุดออกมาไม่หยุดคุณเอกพยายามรวบรวมสติสงบใจให้กลับไปเป็นปกตินั่งจ้องกองไฟที่ถูกลมพัดจนเศษไฟเม็ดเล็กๆสีแดงๆฟุ้งกระจายเหมือนกับดอกไม้ไฟ ในขณะนั้นเองคุณเอกได้ยินเสียงคล้ายกับลูกแตงโมตกกระแทกพื้นดังโพละ คุณเอกซึ่งกำลังอยู่ในอาการผวาสะดุ้งจนตัวสั่นรีบหันไปจ้องที่ต้นเสียง สิ่งที่อยู่เบื้องหน้าก็คือคนที่มีแค่ครึ่งลำตัวส่วนบนนั่งแสยะยิ้มอยู่หน้ากองไฟคุณเอกตกตะลึงกับภาพที่เห็นเกร็งลำตัวโดยอัตโนมัติจนรู้สึกเจ็บที่ท้องน้อยความกลัวแล่นฉิวไปทั่วร่างกายสิ่งนั้นค่อยๆหักนิ้วของตนเองโยนเข้าไปในกองไฟหัวเราะแค่ เหมือนกับคนที่มีความสุขมากพอหักนิ้วมือซ้ายหมดแล้วก็ใช้ปากกัดนิ้วที่มือขวาแล้วก็โยนลงไปในกองไฟคุณเอกกลัวจนลมตีขึ้นอกรู้สึกจุกจนแทบหายใจไม่ออกหันไปมองหลวงลุงกับพระอีก3รูปที่นั่งอยู่ข้างๆแต่ทุกคนกลับนั่งนิ่งไม่ได้มีท่าทีตื่นกลัวต่อสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าแต่อย่างใดถึงแม้ว่าตอนนี้สิ่งนั้นกำลังคลานไปรอบๆกองไฟที่ลุกโชนพูดด้วยเสียงทุ้มๆต่ำๆว่า พวกเอ็งจะมาเอาที่ของข้าเหรอ สิ่งนั้นคลานวนไปมา 3-4 รอบแล้วก็หายไปพร้อมกับลมพายุเริ่มสงบกลับเป็นปกติคุณเอกหันมองไปรอบตัวด้วยความระแวงเมื่อพบว่าสิ่งนั้นไปแล้วจริงๆก็รู้สึกโล่งใจอย่างบอกไม่ถูกป่ารอบๆตัวกลับเข้าสติ แต่ก็ต้องสะดุ้งเอื้อกจนเหยียดหลังตรงขึ้นเองเพราะอยู่ๆก็เกิดเสียงดังโครมจากข้างหลังคุณเอกรีบหันควับไปมองปรากฏว่ากิ่งไม้ใหญ่ๆของต้นสะเดาที่อยู่ด้านหลังหักตกลงมาเฉียดกลดของหลวงลุงแค่เพียงนิดเดียว คุณเอกทนนั่งคนเดียวไม่ไหวลนลานเข้าไปกอดหลวงลุงในกลดคล้ายตัวที่สั่นงันงกหูก็แว่วได้ยินเสียงเหมือนมีคนขย่มอยู่บนต้นไม้ครึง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 ตามมาด้วยเสียงหวีดร้องที่ดังไปทั่วป่ากรีดเสียงมันเสียดแทงเข้าไปในใจของคุณเอกจนต้องรีบเอามือปิดหูอึดใจต่อมาสิ่งนั้นก็ปรากฏตัวออกมาอีกครั้งที่คราวนี้มาครบทั้งตัวนั่งลงที่หน้ากองไฟแล้วยกมือตัวเองขึ้นมาเคี้ยวเล่นกลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงและกลิ่นสาบสางลอยอบอวนไปทั่วบริเวณคุณเอกกอดหลวงลุงแน่นรู้สึกผะอืดผะอมท้องไส้บิดมวนจนหน้ามืด หลวงลุง ท่านลืมตาขึ้นมองอย่างสงบแล้วเทศนาเรื่องของการยึดติดคุณเอกรู้สึกว่าเวลามันช่างผ่านไปอย่างเชื่องช้าร่างนั้นค่อยๆจางลงเรื่อยๆจนกลืนหายเข้าไปในอากาศเวลาล่วงเข้าตี 5พระทั้งสามรูปก็สวดมนต์แผ่เมตตาขึ้นพร้อมกันคุณเอกรู้สึกตัวชาๆเหมือนคนจะเป็นไข้สอดส่องสายตาไปรอบๆตัวอยู่ตลอดเวลาเพราะยังไม่วางใจในสถานการณ์เหลือไปมองท่อนไม้ท่อนใหญ่ที่มันตกลงมาอยู่ข้างๆกลดของหลวงปู่ก็ต้องรู้สึกแปลกใจ รอยหักมันควรจะเป็นลักษณะการปริแตกของไม้แต่ที่เห็นมันเหมือนกับว่ามีคนเอาเลื่อยฟันปลามานั่งเลื่อยอยู่บนต้นไม้ จนมันแยกออกจากกันทำให้คุณเอกรู้สึกระแวงต้นสะเดาที่อยู่ด้านหลังกลัวว่าคุณเลื่อนยังไม่ไปไหนแต่กำลังรอจังหวะในตอนที่ทุกคนเผลอ จนเวลา6 โมงเช้าหลังจากที่ส่งน้ำเสร็จมีชาวบ้านเดินมาเป็นกลุ่มในมือถือกระสอบกับพลั่วมาคนละอันสองอันพอมาถึงก็ก้มลงกราบแล้วบอกว่ามีพระธุดงค์มานั่งตรงนี้หลายรูปแล้วแต่เช้ามาพวกผมต้องมาช่วยกันฝังศพทุกครั้งเลยแล้วทุกคนก็ก้มลงกราบหลวงพ่ออีกครั้งแล้วพูดต่อว่า ไม่ได้มีเจตนาที่จะสาปแช่งหลวงพ่อ แต่ว่าพระธุดงค์ที่เดินทางมาที่นี่จะไม่มีใครรอดเลย และชาวบ้านก็พาเดินขึ้นไปอีกประมาณไม่ถึง 10 เมตร เป็นพื้นที่โล่งๆ มีต้นไม้ต้นใหญ่ที่มีเถาวัลย์เลื้อยระโยงระยางอยู่กลางลาน ลักษณะดินเป็นสีดำยุ่ยๆ นี่คือสุสานของพระธุดงค์ที่ชาวบ้านช่วยกันฝัง มีทั้งพระชราและเณร เดี๋ยวนี้เลยจะชวนให้ไปพักในหมู่บ้านมากกว่า แต่ก็มีพระที่ตั้งจิตแน่วแน่ ต้องการปักกลดอยู่ที่นี่ ตอนเช้าพวกชาวบ้านก็ต้องมาช่วยกันฝัง เพราะไม่มีใครรอด เมื่อ10 กว่าปีที่ผ่านมาต้องช่วยกันฝังทุกปี ชาวบ้านเล่าต่อว่าที่บริเวณนี้เป็นสุสานเก่าของชาวกะเหรี่ยง มีวิญญาณคนที่ตายสิงสถิตอยู่มากมาย เป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ คอยจัดการใครก็ตามที่ล่วงล้ำเข้ามา แล้วชาวบ้านก็ชี้เข้าไปในกองฟืนที่ไฟมอดไปแล้ว ปรากฏว่าพบเศษกระดูกนิ้วมือเป็นข้อเล็กๆ สีดำๆอยู่หลายอัน ภาพเหตุการณ์เมื่อคืนก็แวบเข้ามาในหัวของคุณเอก จนรู้สึกเย็นวาบตั้งแต่หัวลงไปถึงเท้า ชาวบ้านบอกว่าเป็นแบบนี้ทุกครั้ง ตอนที่ช่วยกันแบกร่างของพระ เพื่อที่จะเอาไปฝัง จะเห็นเศษกระดูกเล็กๆไหลออกจากปาก ป่าบริเวณนี้จะไม่มีใครกล้าใช้สัญจร ชาวบ้านที่เป็นคนหาของป่า ถ้าเกิดเวลาล่วงเข้าบ่าย 3 โมง ก็ต้องรีบดิ่งออกจากป่าแถบนี้ทันที เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา เคยพบศพของคนหาของป่า จากหมู่บ้านอื่น ถูกไม้ไผ่แทงตายอยู่บนยอดไผ่ ลักษณะเหมือนกำลังนอนอยู่บนพื้น แต่ถูกต้นไผ่ทั้งกอผุดขึ้นจากพื้นตรงที่นอนอยู่ แทงทะลุร่างจนศพขึ้นไปห้อยอยู่บนยอดกอไผ่ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดซึ่งเป็นเรื่องสยองกลางป่าจังหวัดหนองคายนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ